titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้แพลตฟอร์ม Youku ได้มีละครดังๆมากมายที่จะออกอากาศ ในจำนวนนี้ละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ได้แก่ Being a Hero ของหวังอี้ป๋อและเฉินเสี่ยว ที่มีคนอยากดูมากกว่า 1.4 ล้านคน และทาสปีศาจที่นำแสดงโดยเหรินเจียหลุน และตีลี่เลอปา เป็นอันดับที่ 2 ที่มีคนอยากดูมากกว่า 700,000 คน และความคาดหวังของแฟนๆก็ระเบิด Being a Hero เป็นละครต่อต้านยาเสพติดของตำรวจและผู้ร้าย บอกเล่าเรื่องราวของฮีโร่ผู้โดดเดี่ยว อูจิ้นเฟิงและตำรวจต่อต้านยาเสพติด เฉินอีที่ไม่เคยลืมแรงบันดาลใจดั้งเดิม และยึดมั่นในภารกิจของพวกเขา เพื่อร่วมมือกันบุกเบิกแก๊งค้ายา กวาดล้างพ่อค้ายา หวังอี้ป๋อรับผิดชอบโดยตรงในด้านของกระแสความนิยมของละครเรื่องนี้ หลังจากที่หวังอี้ป๋อกลายเป็นที่นิยมจากซีรีส์แนวมิตรภาพลูกผู้ชายเฉินจิงลิ่ง เขาก็เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดในด้านละครโทรทัศน์ และได้เปิดตัวภาพยนตร์ใหม่ๆมากมาย เช่น นางโจรและตำนานลั่วหยางอย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของการจองตัวของละครเรื่อง Being a Hero เขาเป็นเทพเจ้าแห่งเรตติ้งที่คู่ควรอย่างแท้จริง แน่นอนว่าผู้ชมที่มีการจองจำนวนมากจาก 1.4 ล้านคน โดยส่วนใหญ่เป็นแฟนๆของหวังอี้ป๋อ และอิทธิพลของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นเดียวกันค่ะ เฉินเสี่ยวเป็นนักแสดงรุ่นเก่า ในฐานะที่เป็นไอดอลชุดแรก เขาเริ่มมีชื่อเสียงในบทบาทของหยางกัว ในเรื่องมังกรหยกศึกอภินิหารเจ้าอินทรี ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เน้นไปที่การถ่ายทำและสร้างบทบาทที่ประสบความสำเร็จอีกมากมาย หวังอี้ป๋อและเฉินเสี่ยวเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และกลายเป็นกลุ่มนักแสดงนำคู่ชายที่ได้รับความคาดหวังมากที่สุด นอกจากนี้ละครเรื่องนี้ยังมีหวังจินซง หลิวอี้จุน เฟิงจืออี้ และนักแสดงรุ่นเก่าที่เป็นที่รู้จักเข้าร่วมอีกด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพที่มากด้วยฝีมือ เมื่อเร็วๆนี้ภาพของปาปารัสซี่ที่เปิดเผยบนอินเทอร์เน็ตว่าเซียวจ้านเพิ่งเข้าร่วมกลุ่มเพื่อถ่ายทำซึ่งได้กระตุ้นการไล่ตามดาราของแฟนๆอย่างกระตือรือร้นมาระยะหนึ่ง โดยบอกว่าพี่ชายจ้านหล่อมาก อย่างไรก็ตามหลังจากที่ภาพของเซียวจ้านได้ถูกเปิดเผยจากกลุ่มปาปารัสซี่ครั้งแล้วครั้งเล่า กลุ่มโฆษณาชวนเชื่อออนไลน์ ซึ่งเป็นสโมสรสนับสนุนของเซียวจ้าน ในที่สุดก็ออกมาและเตือนว่า ขอเตือนทุกคนอีกครั้ง โปรดอย่าเผยแพร่สำนักข่าวกลุ่มปาปารัสซี่ โพสต์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะถูกบล็อกในซูเปอร์แชทและ ID ที่เกี่ยวข้องจะถูกบล็อกอย่างรุนแรงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จะเห็นได้ว่าฝ่ายบริหารของชมรมสนับสนุนของเซียวจ้านได้จัดการกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในคำแถลงของกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้าน ได้มีการจัดตารางกะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ในช่วงเช้าจะมีเจ้าหน้าที่เล็กๆ คอยดูแล และอื่นๆ มีคนออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง หากมีคนเผยแพร่ภาพของปาปารัสซี่ของเซียวจ้าน และพฤติกรรมนอกกฎหมายบนอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของเซียวจ้าน การเดินทางส่วนตัว การตะโกนและการให้ร้ายผู้คน การสบถ การยั่วยุที่ก่อให้เกิดสงครามทางออนไลน์ ในแง่ลบ และคำหยาบที่คล้ายกัน ตราบใดที่ชาวเน็ตคนอื่นๆพบ พวกเขาจะรายงานไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง จะมี host เล็กๆของช่วงเวลาส่งรายงาน และ host ขนาดเล็กจะประมวลผล เซียวจ้านในฐานะดาราดัง แฟนๆสามารถให้บริการเขาทางออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และช่วยเหลือเขา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โชคดีมากจริงๆสำหรับเซียวจ้าน เมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมต่างๆของกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้าน ไม่ว่าศิลปินจะดีแค่ไหน เขาก็ยังต้องการกลุ่มแฟนๆที่มีความสามารถพิเศษ ที่ยินดีจะจ่ายและดูแลเขา จากการประกาศของกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้าน จะเห็นได้ว่าเซียวจ้านต้องการแฟนๆที่เป็นมืออาชีพ และทุ่มเทแบบนี้จริงๆ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลระบบเครือข่ายที่ไม่ดีให้กับเขา เพื่อให้เซียวจ้านทำงานได้ดีในทีม ด้วยความสบายใจในฐานะเซียวจ้าน ถ้าเขาเห็นฉากนี้จากแฟนๆ เขาจะมีความสุขอย่างมากอย่างแน่นอนค่ะ แม้แต่พี่ปานเองก็ยังแอบทึ่งในความรักของปีเตอร์แพน ต้องบอกว่าพี่ปานโชคดีมากจริงๆ ที่ได้รู้จักเซียวจ้านและรู้จักแฟนๆที่น่ารักของเซียวจ้าน มันรู้สึกถึงความอบอุ่นและรักอย่างแท้จริง ตราบใดที่แฟนๆของเซียวจ้าน ปกป้องความเป็นส่วนตัวทั้งหมดของเซียวจ้าน ไม่มีการ spoil ไม่มีกลุ่มปาปารัสซี่ เซียวจ้านก็จะมีปัญหาน้อยลง ในตอนบ่ายของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ หลังจากที่กลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้าน ได้อุทธรณ์ต่อทุกคนไม่สนภาพของปาปารัสซี่ ชาวเน็ตจำนวนมากสนับสนุนการกระทำของแฟนๆ และส่งเสียงให้ทุกคนไม่สนับสนุนปาปารัสซี่ และคว่ำบาตรชาวเน็ตของปาปารัสซี่ และชาวเน็ตบางคนที่เคร่งครัดมาก ได้ยืนกรานว่าปฏิเสธปาปารัสซี่ทั้งหมด ได้โปรดอย่าทำร้ายความพยายามของเซียวจ้าน จะเห็นได้ว่าเพื่อปกป้องเซียวจ้าน แฟนๆนั้นไม่สามารถทนเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้ได้ ดังนั้นการเคลื่อนไหวนี้โดยกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้าน จึงเป็นที่น่าชื่นชมมากจริงๆ พวกเขาสามารถปกป้องเซียวจ้านได้ และต้องขอชื่นชมพวกเขาอย่างจริงใจ ในบรรดากลุ่มแฟนคลับดารามากมายในวงการบันเทิง แฟนๆของเซียวจ้านสามารถปกป้องเขาทางออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่พี่ปานก็ยังไม่เคยเห็นแฟนคลับของดารากลุ่มอื่นๆ ที่ทุ่มเทและเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ได้มากขนาดนี้มาก่อน ต้องบอกว่าสุดยอดมากจริงๆค่ะ ด้วยการเติบโตของอุตสาหกรรมการถ่ายทอดสด ทำให้กลายเป็นกระแสนิยมในการนำสินค้ามานำเสนอ ผ่านการถ่ายทอดสด ต้องบอกว่าเป็นงานหนักสำหรับคนดังทางอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ ที่จะนำสินค้ามานำเสนอร่วมกับรายการ เมื่อเห็นว่ามันทำกำไรได้ เจ้าของและดาราบางคนก็จะเข้าร่วมด้วย อย่างไรก็ตาม ความนิยมของผู้คนและการถ่ายทอดสด จะดึงดูดลูกค้าจำนวนมากได้อย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวว่าเซียวจ้านจะปรากฏตัวในห้องถ่ายทอดสด ร่วมกับนาในวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนี้ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เซียวจ้านประกาศการรับรองใหม่ของเขา อย่างเป็นทางการ ความนิยมของเขาก็พุ่งตรงไปที่จุดสูงสุดอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ร้านค้าวีแชทอย่างเป็นทางการของแบรนด์ หรือร้านค้าแบบออฟไลน์ ความนิยมก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก และส่วนใหญ่เป็นแฟนที่รู้จักแบรนด์นี้เป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีแฟนๆของเซียวจ้านที่เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก ก็เพราะโฆษกเซียวจ้าน บอกตามตรงว่าการเลือกเซียวจ้านเป็นโฆษกของแบรนด์ในครั้งนี้ ได้ทำให้แบรนด์มีผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน เซียวจ้านเพิ่งรับรองแบรนด์และปริมาณการขายของแบรนด์ ซึ่งก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมากถึง 207 เท่า เมื่อเทียบกับยอดขายก่อนหน้านี้ ปริมาณการขายในวันแรก 80 ล้านหยวน แม้กระทั่งรุ่นเดียวกันของเซียวจ้านก็ขายหมดสต็อกในทันที พวกเขาตะโกนบอกว่าซื้อไม่ได้ พวกเขากำลังไล่ตามแบรนด์เพื่อซื้อสินค้าสไตล์เดียวกันกับเซียวจ้าน และกำลังขอให้เพิ่มสินค้าในแบบเดียวกันกับเซียวจ้าน แน่นอนว่านาเป็นเครื่องสำอางที่ใช้งานง่าย และยังได้รับการตอบรับอย่างดีในอุตสาหกรรมความงามอีกด้วย อย่างไรก็ตามการรับรองของเซียวจ้านก็ได้เพิ่มการเข้าชมของแบรนด์อย่างมาก และความนิยมก็พุ่งสูงขึ้นอย่างมากเช่นเดียวกัน และเอฟเฟกต์เซียวจ้านก็ระเบิดขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดที่สุดก็คือเซียวจ้านมีการรับรองมากมายในช่วงปีที่ผ่านมา และการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการรับรองแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ซึ่งมีครบทุกอย่างทั้งของกิน ของใช้ต่างๆ รถหรูหราราคาแพง และเสื้อผ้า แต่เมื่อมีการประกาศรับรองของนา เราก็ได้เห็นถึงพลังการต่อสู้ของแฟนๆของเขาอีกครั้ง ต้องบอกว่ายังร้อนแรงมากจนคาดไม่ถึง เช่นเดียวกัน และแม้แต่หลี่เจียฉี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามน้องใหม่ที่กำลังมาแรง ของการถ่ายทอดสด ก็ได้ยืนยันถึงอิทธิพลที่แข็งแกร่งของเซียวจ้านเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่สื่อบางคนได้เปิดตัววิดีโอการถ่ายทอดสดของหลี่เจียฉี โดยบอกว่านาตอนนี้กำลังร้อนแรง และเป็นที่นิยมมากแค่ไหน ในระหว่างการถ่ายทอดสดของเขา เขาได้หยิบรองพื้นของนา Liquid Foundation ของเซียวจ้านออกมา โดยบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นที่นิยมมากและกำลังขายดีอย่างมาก ดังนั้นแฟนๆจึงได้โทรเข้ามาขอให้เขาได้เตรียมสินค้าดังกล่าวนี้ ไว้ในวันที่ 8 มีนาคมด้วยได้ไหม พวกเขาจะใช้นา Liquid Foundation เพื่อตอบสนองการโทรนี้ เขายังตอบกลับในระหว่างการถ่ายทอดสดของเขา โดยบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเซียวจ้านและแบรนด์จะเข้าร่วมงานนี้ได้หรือไม่ มีความเป็นไปได้ 2 ประการก็คือ 1. สินค้าของแบรนด์นั้นหมดสต็อกแล้ว เนื่องจากในปัจจุบันผลิตภัณฑ์นี้ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก และมีการเข้าชมมากเกินไป อีกทั้งยังอยู่ในระดับที่ดีมากๆอีกด้วย ประการที่ 2 ก็คือ เจ้าของแบรนด์อาจคิดว่าพวกเขาสามารถขายได้ โดยไม่ต้องไปที่ห้องถ่ายทอดสด และแฟนๆก็ไม่สามารถซื้อได้ในงานนี้ เนื่องจากสินค้าหมดสต็อก ดังนั้นแบรนด์จึงไม่มีความจำเป็นที่จะไปในงานเทศกาลในวันที่ 8 มีนาคมนี้ ในปัจจุบันหลี่เจียฉีเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก ในเรื่องนี้เขาทำได้แค่มองดู แม้ว่าแฟนๆในรายการของเขาจะเรียกร้องอย่างมากก็ตาม เขาบอกได้เพียงอย่างเดียวว่า บางทีพวกเขาอาจไม่ได้ต้องการคว้าแฟนๆของคนอื่น ในงานนี้ และเขาเองก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก เพราะว่าแบรนด์นี้ก็ร้อนแรงและโด่งดังมากเกินไปจริงๆในเวลานี้ ในเรื่องนี้แฟนๆก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแสดงออกของหลี่เจียฉีว่า โอเค สิ่งต่างๆที่คุณเสนอมามีประโยชน์มากจริงๆ ฉันเห็นด้วยกับพวกเขา สรุปแล้วฉันรับสินค้าอะไรไม่ได้เลย นอกจากนี้หลี่เจียฉียังกล่าวด้วยว่า แม้ว่าเขาจะสามารถซื้อสินค้าได้ในตอนนี้ แต่ผลประโยชน์ที่ได้รับจากนานั้นอาจไม่ดีมากนัก และส่วนลดก็ไม่ค่อยดีมากนัก ดังนั้นมันอาจจะไม่มีการถ่ายทอดสดของนาในวันที่ 8 มีนาคม ที่จะถึงนี้ จากมุมมองของการรับรองของเซียวจาน ผลิตภัณฑ์ของเขาโดยทั่วไป ได้พึ่งพาคุณภาพของแบรนด์และอำนาจของโฆษกในการนำเสนอสินค้า และไม่ค่อยได้ปล่อยให้การถ่ายทอดสดใหญ่นำเสนอสินค้า ท้ายที่สุดแล้วความสามารถในการนำเสนอสินค้าของเซียวจาน เป็นที่ยอมรับอย่างมากจากทุกคน แฟนๆของเขาแข็งแกร่งมากเสมอ ในช่วงพายุเริ่มต้น แฟนๆยังทำให้เซียวจ้านอยู่ในอันดับต้นๆของรายการสินค้าที่เซียวจ้านรับรอง และสูงกว่าแบรนด์ของคนอื่นๆ เซียวจ้านมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งกับนาในครั้งนี้ และแบรนด์ต่างๆจะเข้ามาสนับสนุนเขามากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงต้นปี 2022 เซียวจ้านได้แสดงความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ